วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่หมอทิว
ครับ
นะคะ พี่หมอทิวชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
เอ่อทิวพันธ์บุญคงครับ
พี่หมอทิวเป็นแพทย์ทางด้าน
อ่าเวชศาสตร์ชะลอวัย
เวชศาสตร์ชะลอวัย
ครับผม
นะคะ ทีเนี้ยวันนี้แบบ ดีใจมากๆที่ได้ได้มารู้จักพี่หมอทิวนะคะ เพราะว่าในในส่วนของคนที่ติดตามเพจเนี่ยค่ะสองตอนนี้สองแสนหกแล้วเนี่ยเขา
อืม
เขายังมีความรู้สึกกังวลกับการกินอาหารเสริม
อืม
นะคะ ทีเนี้ยอยากให้ทางพี่หมอทิวช่วยแบบ ให้คำจำกัดความหรือคำนิยามของคำว่าอาหารเสริมนิดนึงค่ะว่าอาหารเสริมเนี่ยมันคืออะไร และจำเป็นต้องกินไหม
อาหารเสริมเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลัก นะครับอาหารหลักก็ ห้าหมู่อย่างที่เรารู้จักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนเกลือแร่วิตามินนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารอันนั้นเป็นอาหารหลักนะครับในส่วนของอาหารเสริมชื่อมันบอกเลยว่ามันเสริม ในในในคนที่อายุยังไม่มากอาหารเสริมอาจจะมีความจำเป็นน้อย ในปัจจุบัน คนที่ทานจริงๆเนี่ยด้วยสุขภาพที่ดีเนี่ยเรา มันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ถ้าเรารู้กินอาหารที่ดี กินอาหารที่ดีเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ากินอาหารแพงๆหรูๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
เป็นการกินอาหารที่แบบมันครบห้าหมู่นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารหมักดองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอ่า เรากินดี เรานอนดีนะครับ อ่าเรานอนได้เพียงพอ นะครับถ้าเรานอนได้เพียงพอเนี่ยอ่าซึ่งแต่ละวัยเนี่ยจำนวนชั่วโมงในการนอนมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่นะส่วนใหญ่แล้วพอถึงในวัยที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะนอนให้ได้ถึง
อืม
เจ็ดแปด ชั่วโมง
อืม
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะนอนกันไม่ค่อยถึง
อือฮึ
และคุณภาพในการนอนบางทีก็อาจจะไม่ดีเช่นว่ามีการ
อื ม
ไม่ได้หลับสนิท หลับหลับตื่นตื่นใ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 นบางช่วงอะไรเงี้ยบางคนมีอายุแล้วต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับนั้นคุณภาพในการนอนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดี
อือฮึ
ถ้าเรากินดีเรานอนดีเราออกกำลังกายดีออกกำลังกายดีไม่จำเป็นต้อง ต้องเหมือนกันนะครับมันอาจจะออกกำลังกายในแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันในเรื่องของอายุในเรื่องของสภาพของร่างกายนะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่หมายความว่าคนที่วิ่งสิบกิโลจะต้องดีกว่าคนที่วิ่งหนึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยมัน อะไรหลายๆอย่างพวกนี้ถ้าเรากินดีเรานอนดีเราออกกำลังกายดีนะครับพวกนี้ อาหารเสริมอาจจะไม่จำเป็นมาก
อืม
นะครับหรือว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในเรื่องของจิตใจ ถ้าเรา ไม่เครียด นะครับจิตใจเราไม่เครียดแล้วเราก็อารมณ์ดีแจ่มใสอยู่เรื่อยนะครับ ก็จะทำให้ ระบบของร่างกายต่างๆเนี่ยทำงานได้ดี ในทางการแพทย์เนี่ยความเครียดเนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคได้เยอะแยะไปหมด มากมายแทบทุกโรคเลยนะครับความเครียดสามารถทำให้เกิดโรคได้หมดเลยเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะก็เกิดจากความเครียดได้
ค่ะ
นะครับอะไรหลายๆอย่างก็เกิดจากความเครียดได้ทั้งนั้น งั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
อือฮึ
นะครับถ้าเรามีจิตใจที่ดีร่างกายมันก็ดี
อือฮึ
ถ้าเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาหารเสริมก็อาจจะไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าใน คนที่ ทานอาหารได้ไม่ดี รีบๆเร่งๆทานแต่จังฟู้ดเป็นส่วนใหญ่เพราะต้องต้องรีบมากลับมาทำงานอะไรนะครับเจ้านายบังคับ
อืม
นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอนก็ไม่ค่อยดีนะครับนอนก็ไม่ค่อยดี หลับหลับตื่นตื่นเป็นกังวลอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าฮะ
นะครับนั่งอยู่กับโต๊ะเนี่ยวันหนึ่งแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอยู่กับนั่งอยู่กับโต๊ะอยู่นั่งอยู่แต่กับหน้าคอม มันก็ อาหารเสริมอะ บางครั้งมันมีความจำเป็นในลักษณะต่างๆเหล่านี้ จริงๆปัจจุบันเนี่ยในโรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปเนี่ย หลายๆแห่งเขามีการตรวจเลือด
อือฮึ
ตรวจเลือดเพื่อเช็คว่าเนี่ยในร่างกายเราเนี่ย สารต่างๆเนี่ยเรามีอะไรขาดไหม
ค่ะ
เรามีอะไรขาดบ้างไหมแล้วทีเนี้ยแต่ละคนก็ขาดไม่เหมือนกัน เพราะเรากินไม่เหมือนกันเราพักผ่อนไม่เหมือนกันเราออกกำลังกายไม่เหมือนกันงั้นสารต่างๆเนี่ยมันก็จะขาดไม่เหมือนกัน
อืม อือฮึ
พอขาดไม่เหมือนกันเนี่ยโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้ก็ตรวจเลือดแต่ละคนแล้วเอาสิ่งที่ตัวเองขาดเนี่ย ทำเป็นอาหารเสริมที่สำหรับเฉพาะคน ให้ทาน
อืม
นะครับปัจจุบันก็มีแล้ว แล้วก็เกิดผลดีกับกับ ผู้ป่วยด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะครับนั่นก็คืออาหารเสริมถามว่ามีปัจจุบันมีความจำเป็นไหมก็ก็มีส่วนนะครับที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นจะถามว่าถ้าโดยสภาพโดยทั่วไปแล้วร่างกายที่แข็งแรงดี อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานอยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีไม่มีอาการบ่งบอกอะไรเลยอาหารเสริมอาจจะมีความจำเป็นที่น้อยลง
อืม
นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ โอเคก็คือว่าถ้าเกิดเรากินดี กินดีอยู่ดีออกกำลังกายดีจิตใจดีไม่มีภาวะเครียดอันเนี้ยอาหารเสริมอะไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดวันๆเรากินแต่ข้าวมันไก่กะเพราหมูสับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินอยู่แค่เนี้ย
อ่า เออ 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 ใช่
ซึ่งมันไม่หลากหลายซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องหาอะไรมาเสริมมา
ถูก ที่มาช่วยมันอ่าต้องช่วยให้ร่างกายอ่าทำงานเป็นปกติดีขึ้น
ประมาณนี้ นะคะทีนี้ก็ก็ ก็ดูที่ สุขภาพเราโดยรวมเนาะเรื่องอาหาร่ก็เป็นอ่าเขาเรียกหัวใจสำคัญเหมือนกันเพราะว่า
ใช ใช่
you are what you eat นี่มันก็เราว่า
ใช่
สำคัญไหมคะพี่
ใช่ก็คือ เอ่อบางทีอาหารเนี่ยก็ทำให้เราเป็นโรคเพราะว่าเราชอบกินสิ่งนี้แล้วเราก็กิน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 เออกินมันอยู่อย่างเดียวเนี่ย
กินอยู่อย่างเดียว สารอาหารไม่หลากหลาย
ใช่ มันก็จะทำก่อให้เกิดโรคได้ งั้นเนี่ยเราอ้วนก็เพราะเรากิน
อืม
นะฮะใช่ไหมเขาถึงเขาฝรั่งมันถึงบอกว่ายูเป็นแบบเนี้ยเพราะยูชอบกินแบบนี้
อืม
อ่าเนี่ยถ้ายูยูเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็จะทำให้อ่าอาการต่างๆเหล่านี้หลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นมันก็หายไปได้
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นพวกนี้ก็อาจจะไม่มีความจำเป็น
อืม
กับอาอาหารเสริมต่างๆเหล่านี้อืม
ค่ะทีเนี้ยตะกี้เห็นพี่หมอพูดว่า มีการเจาะเลือดเพื่อไปดูว่าเราขาดอะไรในร่างกาย่
ใช
ถามจริงๆอันเนี้ยมันจำเป็นถึงขั้นที่แบบทุกคนต้องไปเจาะเลือดดูไหม
เอ่อจริงๆถ้าทำได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับทุกคน
อือหือ อืม
แต่ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูงมากในการตรวจสารแต่ละชนิดคือโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายเนี่ยนะเหมือนกับเวลาที่เหมือนกับว่าร่างกายจะสร้างสารตัวเนี้ยให้มาเป็นสารอีกตัวหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นต่อร่างกายเนี่ยการกระบวนการที่จะเปลี่ยนตัวเนี้ยให้มาเป็นตัวเนี้ยมันต้องการสารหลายๆอย่าง
อืม อืม
มันต้องการสารหลายๆชนิดเพราะฉะนั้นสมมติมันต้องการสารห้าอย่างแต่มันมีอยู่สี่อย่าง
อืม อืม
มันก็ข้ามมาเป็นตัวนี้ไม่ได้
อือหือ
แล้วพอไอ้สี่อย่างเนี่ยพอวันอีกสองสามวันไอ้ตัวที่ห้ามาละ
อืม
พอห้ามาละไอ้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองมันไม่มี
อืม
มันก็ข้ามมาอีกไม่ได้สุดท้ายมันก็ยังขาดตัวนี้อยู่ซึ่งมันเป็นสารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมลงแย่ลง
อ่าฮะ อืม
ลักษณะอย่างนั้น เหมือนเราทำต้มยำอ่ะเราทำต้มยำถ้าเราขาดเครื่องมันไม่ครบขาดตะไคร้ไปขาดหัวหอมไปอ่าไม่มีมะนาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ต้มยำอ่ะมันก็ไม่ออกมาเป็นต้มยำถูกไหมครับ
อืม
เนี่ยมันเป็นลักษณะต่างๆเหล่านี้งั้นอ่างั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเราเติมมันเต็มได้
อือหือ
มันก็จะสามารถเปลี่ยนจากสารตัวเนี้ยให้มาเป็นตัวนี้ได้ซึ่งร่างกายต้องการที่จะเอาไปใช้
อือหือ อือหือ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเนี่ยถ้ามันไม่ครบ
ค่ะ
แล้วมันมีอยู่สี่อย่างมันก็ไปไม่ได้
อ่าฮะ อือหือ
มันก็ไปไม่ได้มันก็ยังขาดตัวหนึ่งงั้นถ้าเกิดเขาตรวจแล้วเขารู้ว่ามันขาดเขาก็เลยตัวนี้ให้
อืม อื
มันก็ทางของมันก็จะผ่านมาได้โดยสะดวกก็จะเกิดเป็นตัวนี้ซึ่งร่างกายจำเป็นต้องเอาไปใช้
ม อ่าฮะ คือถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์ไปตรวจก็ดีถูกไหม
ต่างเหล่านี้ ใช่ครับแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงมากเท่านั้นเองครับใช่
ใช่ไหมดี สูงมากเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอื ไม่มีกำลังขนาดนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับมาตรฐานนะคะเราก็ดูที่สุขภาพองค์รวมของเราอะว่าผล่น่ะออกมาแล้วอะเป็นอย่างไร
ครับ ใช อ่า
นะคะ
เราทานแล้วเรารู้สึกสุขภาพเราดีขึ้นไหมสุขภาพเรารู้สึกเลยว่าคือ เราถ้าเราเป็นคนช่างสังเกต
อืม
เราก็จะรู้สึกได้
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ยเอ้ยทานในนี้เราเหมือนเรารู้สึกดีขึ้นนะทานในนี้แล้วรู้สึกไม่ได้ดีขึ้นอะไรเลยอะไรต่างๆเหล่านี้งั้นเรา เราเอาวิจารณญาณของตัวเองเป็นตัวตัดสิน
อือหือ
ได้
ค่ะ
มันอาจจะเหมาะกับคนนึงอาจจะไม่เหมาะกับอีกคนนึงก็ได้
อือหือ ค่ะ